มาดูข้อนี้อีกครับหนูครับข้อนี้ก็มีบทความครับให้หนูอ่านเสร็จแล้วก็ให้หนูตีความครับอันละบทความเขาว่าไงอ่ะเขาบอกว่าก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สะอาดที่สุดเพราะทุกหน่วยพลังงานที่ได้จากก๊าซธรรมชาติทำให้เกิดการแพร่กระจายของคาร์บอนไดออกไซด์เพียงครึ่งหนึ่งของถ่านหินและ1 ใน 4ของน้ำมันเท่านั้นนอกจากนี้ก๊าซธรรมชาติยังปลอดสารกำมะถันซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เกิดฝนกรดเช่นเดียวกับถ่านหินและน้ำมันครับหนูครับ โอ้ยาวดียาวดีแต่อ่านแล้วนี่ก็ได้อย่างที่ว่าครับหนูครับเสร็จแล้วเขาถามครับตีความได้ว่าอย่างไรข้อไหนมันถูกครับหนูครับอ่ะค่อยๆดูครับหนูครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าน้ำมันและถ่านหินไม่ใช่ต้นเหตุทำให้เกิดฝนกรดอันนี้ผิดครับ เพราะจากประโยคนี้ครับหนูสารกำมะถันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดฝนกรดเช่นเดียวกับถ่านหินและน้ำมันเช่นเดียวกับถ่านหินและน้ำมันแสดงว่าไอ้ถ่านหินและน้ำมันเนี่ยมันทำให้เกิดฝนกรดเหมือนสารกำมะถันน่ะเคยไหมเพราะฉะนั้นไอ้ถ่านหินไอ้น้ำมันมันทำให้เกิดฝนกรดนะครับแต่ไอ้นี่บอกว่าไม่ใช่มันเลยผิดไงหนูลองตีความประโยคตรงนี้ดูครับหนูครับข้อหนึ่งมันผิดเพราะอย่างนี้นี่เองครับหนู อ่ะแล้วข้อสองล่ะครับข้อสองล่ะ ข้อสองบอกว่าสารกำมะถันไม่เจือปนในไม่มีในก๊าซธรรมชาติ อันนี้ถูกครับหนู เพราะเขาบอกว่าก๊าซธรรมชาติปลอดสารกำมะถันก๊าซธรรมชาติปลอดสารกำมะถันก็แสดงว่าก๊าซธรรมชาติไม่มีสารกำมะถันเพราะฉะนั้นข้อ2จริงครับถูกครับเขาถามข้อไหนถูกก็ไอ้ข้อ2นี่แหละถูกครับหนู แล้วข้อ3ข้อ4ล่ะครับข้อ3ก็บอกว่าน้ำมันทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่าก๊าซธรรมชาติและถ่านหินอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงนะครับไม่ได้พูดถึงว่าน้ำมันเนี่ยมันทำร้ายธรรมชาติมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ไม่ได้พูดถึงพูดถึงแต่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ไม่ได้พูดว่ามันทำร้ายธรรมชาติขนาดไหนนะไม่ได้พูดนะครับ ไอ้จะมาทึกทักเอาเองก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่3นั้นไม่ได้กับหนูไม่ได้ ข้อ4ฟอสซิลเป็นเชื้อเพลิงเกิดจากการทับถมสัตว์พืชสัตว์หลายล้านปีเขาก็ไม่ได้พูดนะว่าฟอสซิลเกิดจากอะไรข้อความก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาไม่ได้บอกก็สรุปไม่ได้นะครับหนูครับ ตกลงไอ้ที่ได้ก็มีข้อเดียวครับคือข้อที่2ครับหนูเอาเฉพาะที่โจทย์พูดถึงชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับ ลองมาดูข้อต่อไปครับหนู ไอ้ข้อนี้เขาให้หนูอ่านข้อความเสร็จแล้วก็ให้ตีความครับแล้วก็ถามว่าตีความเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ข้อความเนี่ยมันมีความหมายตรงกับข้อใดมากที่สุดครับหนูครับ เอาหนูค่อยๆอ่านครับ ข้อนี้เขาบอกว่าภาวะเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่อเนื่องส่งผลทำให้มาตรฐานการดำรงชีวิตของคนไทยโดยเฉพาะคนในเมืองหลวงปรับตัวสูงขึ้น เศรษฐกิจขยายตัวก็เลยทำให้การดำรงชีวิตมีมาตรฐานที่สูงขึ้นไปด้วยครับหนูครับ สังเกตได้จากจะเห็นได้จากความพิถีพิถันในการแต่งกายที่มีมากขึ้นครับหนูครับ เอาละเอาละเสร็จแล้วก็ถามว่าไอ้ข้อความอันเนี้ยมันมีความหมายตรงกับช้อยเลือกใดครับหนูครับ เอาหนูลองดูช้อยเลือกครับ อันไหนครับที่มันใกล้เคียงกับที่เราอ่านในข้อความมากที่สุดครับหนู ไอ้ที่ตรงมากที่สุดก็ต้องเป็นข้อนี้ครับหนู การขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับมีผลต่อมาตรฐานการดำรงชีวิตของคนไทย แล้วดูได้จากไหน สังเกตได้จากไหน ก็สังเกตได้จากการแต่งกายนั่นเองนะครับ เนี่ยครับมันเหมือนกันนะครับ choice 3กับไอ้ข้อความเนี่ยมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือก choice 3ครับหนู เฮ้ยไอ้อย่างนี้นะ ถ้ามีสติสักนิดมีสมาธิสักหน่อยค่อยๆอ่านนะ มันง่ายๆเลยครับ ตรงๆเลยครับหนู ข้อต่อไปครับหนู ไอ้ข้อนี้ก็มีข้อความมาให้อ่านแล้วถามว่าสรุปแล้วช้อยเลือกใดถูกครับ เอาค่อยๆอ่านครับ ข้อนี้ก็บอกว่าจากการสำรวจพบว่าคนกรุงเทพมีแปรงสีฟันของตนเอง 100% แสดงว่าคนกรุงเทพทุกคนมีแปรงสีฟันเป็นของตนเองนะครับ แต่จำนวนคนที่แปรงฟันสม่ำเสมอทุกวัน คนที่แปรงฟันทุกวันมันมีแค่ 75.4% เท่านั้น ไม่เต็มร้อย ไม่เต็มร้อยไอ้คนที่แปรงฟันทุกวันมีแค่ 75.4% เท่านั้น จึงเป็นสาเหตุทำให้คนกรุงเทพฟันผุมากถึงร้อยละ 95.5 95.5% ครับ ฟันผุครับหนู อ่านแล้วคิดแล้วเขาถาม ข้อใดถูกครับ 1 2 3 4 ข้อใดถูก หนูดูข้อ 1 ครับ ข้อที่ 1 ก็บอกว่าคนกรุงเทพทุกคนฟันผุ <coughs> อันนี้ไม่จริง อันนี้ไม่จริงครับ คนที่ฟันผุเนี่ย <coughs> มันมี 95.5% ไม่เต็มร้อยครับ ไม่เต็มร้อย ไอ้คนที่ฟันผุนี่มี 95.5% ไม่เต็มร้อย แสดงว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่ฟันผุไม่ใช่ทุกคนนะ เอ้าข้อหนึ่งเลยผิดนะครับข้อหนึ่งเลยผิดอ่ะ แล้วข้อสองอ่ะข้อสองบอกว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่ฟันผุเออจริงครับ ก็ฟันผุตั้ง 95.5% เกือบเต็มร้อยนะเกือบครบทุกคนนะ ก็แสดงว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่ฟันผุจริงๆเพราะฉะนั้นข้อ2ถูกเขาถามข้อใดถูกก็ไอ้นี่แหละไอ้ข้อ2นี่แหละโอเคนะหนูนะ เอาแล้วข้อ3ข้อ4ผิดไงอ่ะหนูลองคิดสิครับข้อ3ข้อ4ผิดไงวะ ข้อ3บอกว่าคนกรุงเทพทุกคนแปลงฟันทุกวัน อันนี้ไม่จริง ไอ้ที่แปลงฟันทุกวันน่ะมันมี 75.4% ไม่เต็มร้อยไม่เต็มร้อยมีแค่ 75.4% ก็แสดงว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่แปลงฟันทุกวันเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะหนูนะข้อ3มันเลยผิดนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับไม่ใช่ทุกคน แล้วก็สี่คนกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่แปรงฟันทุกวันอันนี้ก็ผิดครับหนูเพราะคนที่แปรงฟันทุกวันมีตั้ง 75.4% เยอะนะนะ 75.4% นี่เยอะนะนะก็แสดงว่าคนส่วนใหญ่แปรงฟันทุกวันคนส่วนใหญ่แปรงฟันทุกวันไอ้นี่บอกว่าไม่แปรงฟันทุกวันมันเลยผิดไงครับข้อ4มันเลยผิด ตกลงถูกอยู่ข้อเดียวนะครับคือข้อ2ครับหนูครับจอดครับ มาดูข้อนี้กันต่อครับไอ้ข้อนี้ก็มีข้อความมาให้หนูอ่านนะครับอ่านแล้วก็ถามแปลกๆถามว่าผู้เขียนใช้กลวิธีในการเสนอตามข้อใดครับหนูครับ อ่ะลองอ่านดูนะครับ ข้อความบอกว่าพวกเราทุกคนควรช่วยกันประหยัดพลังงานเพื่อจะได้มีพลังงานใช้กันต่อไป เพราะถ้าเราไม่ประหยัดกิจการทุกอย่างในบ้านเมืองก็จะชะงักไปหมดความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นทั่วไปทุกระดับของสังคม เพราะถ้าเราไม่ประหยัด กิจการทุกอย่างในบ้านเมืองก็จะชะงักไปหมดความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นไปทั่วทุกระดับสังคม ถามครับผู้เขียนใช้กลวิธีในการนำเสนอตามข้อใดครับหนู คำตอบคือข้อ2ครับแสดงให้เห็นถึงผลที่จะเกิดขึ้นครับหนูก็เนี่ยครับสังเกตจากตรงเนี้ย เขาบอกว่าถ้าเราไม่ประหยัดเนี่ยกิจการทุกอย่างก็จะหยุดชะงักความเดือดร้อนก็จะเกิดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแสดงให้เห็นถึงผลร้ายที่จะเกิดขึ้นครับหนูก็เลยเลือกช้อย2อย่างนี้นี่เองครับหนูครับ ไอ้ข้อนี้ก็มีบทความให้อ่านยาวเป็นศอกครับหนูเอาค่อยๆอ่านไปคิดไปทีละหน่อยนะครับเขาบอกว่าเมื่อสุนัขตกจากสะพานชำรุดสู่แม่น้ำตกสะพานจมลงไปในแม่น้ำตกลงไปในแม่น้ำนะครับมันจะรีบว่ายขึ้นฝั่งเชิดหน้าสะบัดขนไม่บ่นว่าหรือด่าทอสะพานและไม่ร้องขานแก้ตัว ไม่มีสัตว์โลกชนิดใดเลยที่จะแก้ตัวให้กับความผิดของมันมันจะทำสิ่งที่เหมาะสมกว่าคือเริ่มต้นใหม่อย่างไม่ประมาท อ่านแล้วก็ให้นึกออกนะหนูเนาะหมาโอ้ยขออภัยสุนัขตกสะพานชำรุดสู่แม่น้ำมันจะไม่มาบ่นมาด่าทอติโน่นตินี่แต่มันจะรีบว่ายขึ้นฝั่งเชิดหน้าสะบัดขนนะครับแล้ว มันจะไปทำสิ่งที่เหมาะสมกว่าก็คือเริ่มต้นใหม่อย่างไม่ประมาทเลยนะครับนี่ที่เขาเขียนอย่างนี้แล้วก็มีต่อครับเมื่อบริสุทธิ์ใจแท้จริงใหญ่ต้องมาพะวนกับการกล่าวหายามผิดพลาดพะวงแก้ตัวเองใช้รอยยิ้มนะครับและการทำดีแทนแก้ตัวเถิดให้ใช้รอยยิ้มและการทำดีครับแทนการแก้ตัวเถิด ถามครับ ผู้เขียนต้องการนำเสนอเรื่องอะไร คำตอบคืออันนี้ครับวิธีการดำเนินชีวิตครับ ก็คือสอนว่าเมื่อมันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยอย่ามัวแต่ไปแก้ตัวนะครับอย่ามัวแต่ไปกล่าวโทษคนโน้นคนนี้ครับหนูแต่นะครับให้ใช้รอยยิ้มและการทำดีแทนการแก้ตัวนั้นนี่เขาสอนวิธีการดำเนินชีวิตนั่นเองครับหนูครับ ข้อนี้ก็มีข้อความมาให้ครับข้าวโพดเป็นพืชที่เหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศของไทยและปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายในระยะต่อมาจึงได้มีการขยายพันธุ์ปลูกกันอย่างแพร่หลายเขาถามครับโครงสร้างของการใช้เหตุผลข้อความข้างบนนี้เป็นดังช้อยเลือกใดครับช้อยหนึ่งครับสนับสนุนสนับสนุนแล้วก็สรุป ข้อ2ครับสนับสนุนสรุปแล้วก็สนับสนุน เอาข้อไหนดีวะคิดยังไงดีวะเอางี้หนูดูตามครูนะครับ ประโยคแรกครับข้าวโพดเป็นพืชที่เหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศของไทยอันเนี้ยเป็นการกล่าวเชิงสนับสนุนครับบอกว่ามันเหมาะสมมันเหมาะสมก็เป็นการกล่าวเชิงสนับสนุน และอันที่สองครับหนูและปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายก็เป็นการกล่าวเชิงสนับสนุนเหมือนกันครับหนูครับ ก็บอกให้รู้ว่ามันปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายนะ แล้วในระยะต่อมานะจึงมีการขยายพันธุ์ปลูกอย่างแพร่หลายอันนี้เป็นการสรุปครับสรุปว่าไอ้นี่ก็เหมาะไอ้นี่ก็เหมาะสรุปแล้วจึงมีการปลูกเหมาะสมเหมาะสมจึงมีการปลูกกันอย่างแพร่หลายเนี่ยเป็นการสรุปผลที่ออกมานะครับ เอาถ้าเป็นเช่นนั้นโครงสร้างมันก็เหมือนช้อยหนึ่งนะครับหนู มาข้อต่อไปครับหนูไอ้ข้อนี้มีช้อยเลือกให้4อันข้อความไม่4ข้อความถามครับข้อใดมีการใช้เหตุผลแตกต่างจากข้ออื่นครับหนูครับ เอาลองดูข้อหนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าพ่อแม่ตั้งชื่อผมว่าลูกขนุนเพราะเมื่อเด็กๆผมอ้วนตัวกลม อีตอนเด็กๆอ้วนตัวกลมเนี่ยมันเป็นเหตุครับเป็นเหตุ แล้วพออ้วนตัวกลมปั๊บพ่อกับแม่เลยตั้งชื่อว่าลูกขนุนซะเลยไอ้ตรงเนี้ยเป็นผลครับหนู ช้อยที่หนึ่งเนี่ยผลมาก่อนเหตุผลมาก่อนเหตุ และช้อยสองอ่ะช้อยสองวันนี้น้องมะนาวไม่ยอมไปโรงเรียนเพราะเธอเป็นหวัดงอมแงมไอ้เธอเป็นหวัดงอมแงมนะมันเป็นเหตุนะเป็นเหตุ แล้วทำให้ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ยอมไปโรงเรียนไอ้นี่เป็นผลครับหนู ข้อที่สองก็เอาผลมาก่อนเหตุอีกละพูดผลก่อนเหตุอีกละ เอาตัดไปตัดไปข้อสามขนมอร่อยของคุณแม่ขายดีมากเธอจึงมีเงินส่งลูกแตงโมเรียนต่อ เหตุก็คือขนมขายดีขนมขายดีแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือเธอมีเงินส่งหนูแตงโมเรียนต่อครับหนูไอ้นี่พูดเหตุมาก่อนผลครับเหตุคือขนมขายดีผลก็คือมีสตังค์มีเงินนะครับอันนั้นข้อ3 ข้อ 4 ครับหนูข้อ 4 <coughs> ชมพู่ได้ตำแหน่งนางงามประจำอำเภอเพราะเธอสวยเด่นกว่าใคร เหตุก็คือเธอสวยครับเหตุนะครับคือเธอสวยเด่นกว่าใครแล้วผลที่เกิดขึ้นคือเธอได้ตำแหน่งนางงามประจำอำเภอ ข้อ 4 นะพูดผลก่อนเหตุ หนูสังเกตนะครับข้อ 1 2 4 พูดผลก่อนเหตุผลก่อนเหตุผลก่อนเหตุเว้นข้อ 3 ข้อเดียวครับพูดเหตุก่อนผลเพราะฉะนั้นข้อที่ 3มันจึงแตกต่างจากเพื่อนนะครับครับ มองกันอย่างนี้ก็ได้ครับหนู เอาข้อถัดไปไอ้ข้อนี้ก็มีข้อความมาให้ครับแล้วถามว่าไอ้ข้อความที่เห็นเนี่ยนะครับใช้กลวิธีการอธิบายตามแบบใดครับ เอาลองอ่านข้อความครับ เขาบอกว่าการถ่อมตัวหมายถึงพูดว่าตนเองมีความรู้ความสามารถหรือตำแหน่งต่ำกว่าความเป็นจริงไอ้นี่เป็นการให้นิยามครับเป็นการให้นิยาม ถ่อมตัวหมายความว่าเนี่ยถ่อมตัวแปลว่าหมายความว่าไอ้เนี่ยเป็นการตีนิยามให้นิยามครับหนูนี่ ในสังคมไทยนิยมคนที่ถ่อมตัวมากกว่าคนที่โอ้อวดเช่นแม้วิชัยได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปีแต่เขาก็มักถ่อมตัวว่าเป็นความบังเอิญไอ้นี่เป็นการยกตัวอย่างครับเป็นการยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมเช่นตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเป็นการยกตัวอย่างครับเอาตกลงข้อนี้แรกๆเป็นการให้นิยามแรกๆเป็นการให้นิยามแล้วหลังๆมามีการยกตัวอย่างประกอบเพราะฉะนั้นถามว่าใช้กลวิธีอธิบายแบบใดก็แบบนี้ครับนิยามและใช้ตัวอย่างประกอบครับหนูครับอ้าวจอดเลยจบเลยไอ้ท้ายๆนี่มันดูจะแปลกๆก็เก็บเกี่ยวไว้เป็นประสบการณ์นะครับหนู